สวัสดีครับลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญ 10 บาททั้ง สาม เหรียญนะครับ สาม เหรียญนี้นะครับ อ่าที่ ทุกๆท่านนะครับ ก็มีน่าจะมีในกระเป๋านะครับ ตัวนี้นะครับก็เลย กาก้าพารวยได้นำเอาทั้ง สาม เหรียญนี้เอามารีวิวข้อมูลต่างๆ ฝาก พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ให้ได้รับข้อมูลกันในเหรียญทั้ง สาม รุ่น สาม ปีพศนะครับ อ่าก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกาก้าพารวยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับกาก้าได้ทำคลิปและนำข้อมูลต่างๆ เอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากทางช่องกาก้าพารวยนะครับ วันนี้ เราก็มาพูดคุยเรื่องเหรียญ 10 บาทนะครับ เป็นเหรียญกระสาบสองสีนะครับ อ่า เราไปเริ่มที่เหรียญ ที่ระลึกก่อนนะครับ เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกโลหะสองสีชนิดราคา 10 บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ ที่หลายๆท่านติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เรื่องเหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับ วันนี้กาก้าก็เลยนำเหรียญเหรียญนี้เอามาฝากพี่ๆน้องๆ ซึ่งเป็นเหรียญ ห้าสิบ ปีนะครับ เหรียญที่ระลึก ห้าสิบ ปี เทคนิคการแพทย์ไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับผลิตออกมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ผลิตออกมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ ส่วนจำนวนที่ผลิตนะครับ เหรียญเหรียญนี้นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น สาม ล้านเหรียญนะครับ สาม ล้านเหรียญ ส่วนราคานะครับ ราคา ยู เอ็น ซี นะครับ ไม่ใช่อันนี้เป็นผ่านการใช้งานไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา ยู เอ็น ซี ที่เขาประเมินเอาไว้ตกไปเหรียญหนึ่งประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ ไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะครับ ต่อเหรียญนะครับ อ่า เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็คงจะ ราคาอาจจะไม่ต่างจากหน้าเหรียญมากขนาด เท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ต่างจากหน้าเหรียญเท่าใดนักนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับก็ มีความสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามน่าเก็บสะสมนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกนั่นเองนะครับ อ่า ก็คงจะหาได้ยากแล้วนะครับ เหรียญรุ่นเก่าๆนะครับ ต่อไปก็คงจะ มีแต่แบบใหม่ๆออกมานะครับ อ่า ก็พี่น้องมีเก็บก็ขอให้เก็บสะสมไว้นะครับ เผื่อลูกเผื่อหลานในวันข้างหน้านะครับ ให้ บางครั้งอาจจะเป็น ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเงินออมในวันข้างหน้านะครับ บางทีเหรียญนี้อาจจะ มีราคาในวันข้างหน้าก็เป็นได้นะครับ เป็นต้นทุนที่ดีนะครับ อ่า ก็ การเก็บสะสมก็ถือว่าเป็นเงินเก็บเงินออมของเรานะครับ เราไปเหรียญถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ 10 บาทรุ่นเก่านั่นเองนะครับ อ่า เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ 10 บาทที่ทุกคนนั้นมีในกระเป๋านะครับ อ่า ก็หาเก็บได้ง่ายนั่นเองนะครับ อ่า เหรียญนี้ก็เพิ่งจะผลิตออกมานะครับ เพิ่งจะผลิตออกมาถือได้ว่าผลิตออกมา อ่า เมื่อเร็วๆนะครับ อ่า ถึงแม้ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ตามนะครับ อ่า ก็จะเป็น รุ่นใหม่ที่ อ่า รุ่นเก่าที่ต่อกับรุ่นใหม่นั่นเองนะครับ อ่า เหรียญ สิบ บาทของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ผลิตยอดการผลิตนั้นผลิตออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ อ่า ซึ่งเป็นเหรียญห้า อ่า เหรียญ สิบ บาทรุ่นเก่านั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญทิ้งท้ายของแบบ นี้นะครับ อ่า ของชนิดราคา สิบ บาทแบบเก่านั่นเองนะครับ อ่า เมื่อ หมด เหรียญปีนี้ก็จะเป็น แบบพระเศียรใหญ่เลยนะครับ อ่า นี่ก็คือเหรียญ สิบ บาท เหรียญทิ้งท้ายนะครับ ซึ่งราคา ยู เอ็น ซี ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับ เหรียญ สิบ บาทรุ่นนี้นะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เขาประเมินเอาไว้เหรียญหนึ่งก็ตกไป ห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกเหรียญหนึ่งความสวยงามก็ไม่แพ้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะครับ ซึ่งปี สี่แปด นะครับ ยอดผลิต หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะครับ นั่นก็คือยอดการผลิตของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ซึ่งปี สี่แปด นั้นถือได้ว่า เป็นปีนะครับ เป็นเหรียญของปีพศที่ ผิดปกติเยอะนะครับ มีความพิเศษเยอะนั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเกินหรือว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนต่างๆนะครับ ตัวนี้จะพบได้เยอะนะครับ ปี สี่แปด สี่เก้า นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ ราคา ยู เอ็น ซี ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับของปี สี่แปด ก็ตกไปเหรียญหนึ่งประมาณไม่เกิน หกสิบ บาทนะครับเหรียญหนึ่งไม่เกิน หกสิบ บาทนั่นเองนะครับนี่ก็คือเหรียญ 10 บาทนะครับทั้งสาม รุ่นนะครับสามปีพศนะครับที่ กาก้าพารวยได้นำข้อมูลต่างๆเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ สำหรับคลิปนี้กาก้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ